มาใกล้ๆถ่ายหน้า วีระคาร์เซอร์วิสเดี๋ยวมาดูเป็นยังไง CLA 200 Mercedes-Benz พวงมาลัยแข็งนะครับ Parking Brake see owner manual ไฟโชว์มากมายนะไฟโชว์มากมาย วีระคาร์เซอร์วิสครับเดี๋ยวดูแลจัดการให้ครับ Mercedes-Benz CLA 200 นะครับ ไฟโชว์มากมายนะครับ บอกว่าพวงมาลัยแข็งด้วย เลขใหม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเมื่อกี้ Run flat indicator run flat engine show โอ้เกียร์กระตุก อ๋อปลดเบรกไม่ใช่เดี๋ยว Mercedes-Benz ครับ CLA 200 นะครับ CLA 200 อาการ ไฟโชว์นะครับ พวงมาลัยแข็งนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาตรวจสอบดูเป็นยังไงนะครับ ดี เดินหน้าได้นะเดินหน้าได้พวงมาลัยก็ ฝืนนิดๆถอยนะครับ แต่ไฟโชว์เดี๋ยวเราเช็คโค้ดดูให้นะครับ เช็คโค้ดดูก่อนเกิดอะไรขึ้น D Parking brake Parking brake เดี๋ยวเช็คโค้ดดูนะครับ เดี๋ยวเช็คโค้ดตรวจสอบดูเกิดอะไรขึ้นครับกับ Mercedes-Benz CLA 200 คันนี้นะครับ พอกัน พอ